พี่อย่าไปเลย
พี่อย่าไปเลยพี่พี่มาลีผมขอเลย
เชื่อ พี่ต้องมียาส่วนตัวนะเวลาพี่ไปไหน ไม่ค่อยสบาย
เพราะอะไร พี่พี่กินพี่เป็นโรคอะไรอะพี่มาลี
ไอ้นี้ไอ้มาเก๊า โรคเกาต์
ใช่เหรอ
User disconnected from your channel.
อืม
แล้วพี่ไปอเมริกาอีกทีวันไหนอะครับ
วันสองวันนี้แหละพี่ว่าพี่อยู่เมืองไทยไม่ได้ละพี่ต้องไปละวันสองวันละ
โอ้
พี่ก็หอบบ้างพี่ว่าจะขายที่พื้นบ้านที่พี่อยู่ตรงนั้น ทิ้ง แล้วก็ไปอยู่อเมริกา
อ้าวโหแล้วพี่จะไม่กลับมาเลยเหรอ
ไม่กลับมาไทยแล้วครับไปเล่นอยู่กับพวกจอห์นวิกเนี่ยค่ะ
โอ้โห
แต่ก็ stream อยู่ที่นู่น
แล้วพี่พี่จะไปทั้งครอบครัวเลยปะ
ไปทางครอบครัวครับ รู้ว่าไม่ไม่งั้นพี่ก็ไม่อยากให้พ่อแม่เดือดร้อนพี่ไปคนเดียว
ผมว่าพี่อย่าไปเลยดีกว่า
อย่าห้ามพี่เดี๋ยวพี่ไปคนเดียวเอง คนดูเขาอยากอยากให้พี่ไปมากจากประเทศไทยเออพี่ไม่อยู่ก็ได้
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยวะ
พี่ไม่เข้าใจกับคนดูเหมือนกัน
บางทีมันเกินไปว่ะพี่ผมว่า
เขาขอให้พี่ไปเยอะ จอห์นวิกยังบอกเลยว่าถ้าพี่แบบเออคิดถึง คิดถึงจอห์นวิกตอนไหนก็มาถ้าแบบว่าทางร้านเขาไม่ต้อนรับ เพื่อนจอห์นวิกยังต้อนรับอยู่ อืม
อย่าไปเลยพี่มาลี
ไม่ต้องน้องตั้มพี่ไว้พี่ก็กลับกลับมาปีละครั้ง กลับไปมาปีละครั้งแค่นั้นแหละ
ผมว่ามันนานไปนะ ปีละครั้งอะมันนานเกินไปเปล่า
ไงพี่ทำไงได้คนไทยมันเขาไม่อยากให้พี่อยู่
ไม่เป็นปัญหาหรอก พี่ตั้ม โอนเงินให้พี่มาลีใช้หมุนเวียนประจำแหละ
ถามว่าพี่อยากอยู่ไหมประเทศไทยพี่ก็อยากอยู่เหมือนกันแต่คนดูเขาไม่อยากให้พี่อยู่เออ พี่ไม่อยู่ก็ได้
โอ้พี่อย่าไปดูมันเลยดีกว่าพี่มาลี มาลี
เออ
อย่าไปเลยครับไปเชื่อผมอยู่ที่นี่เถอะ
พี่ไปพี่ก็ไปแค่ปีละครั้งกลับมากลับมาปีละครั้งมาเมืองไทยปีละครั้งแค่นั้นแหละ stream
ปีละหนึ่งปีไม่ได้แป๊บเดียวนะพี่มาลีมันนานนะ พูดอย่างกับวันสองวันอะ
มึงจะลองทำที่อะไรพี่ไปเดี๋ยวพี่ก็กลับ ไม่แน่พี่อาจจะไปพรุ่งนี้
โอ้
อาจจะเก็บของไปเลยก็ได้ ไม่แน่อาจจะไปคืนนี้ไม่แน่อาจจะไปเลยตอนนี้ก็ได้
อย่าไปเลยครับ ผมขอร้องล่ะ
โอ้พี่มาลีอย่าไปพี่ ขอร้อง
พี่อย่าไปนะ พี่อย่าไป
พี่ไม่ต้องไปหรอก
ไม่เอาพี่
ผมผมไหว้แล้วพี่อยู่กับผมที่ประเทศไทยก่อนดีกว่าผมไปผมคิดถึงพี่แน่เลย
อืม
ปล่อยคนที่ด่าพี่เถอะ
อย่าไปฟังมันเลยพี่
มึงดู มึงดูดิ พี่อยู่ไปก็มีแต่คนไทยเอ้ยมีแต่คนไทยด่ะ พี่ก็ไปพี่ก็มีเครื่องบินส่วนตัว
แล้วสมมติ แล้วสมมติพี่ไปพี่จะคิดถึงคนทางนี้ไหมครับ
จะทำยังไงได้ล่ะคนดูมันอยากให้พี่ไปขนาดนั้น
โอ้แต่ผมพี่ ผมว่าพี่อยู่ที่ไทยอะดีแล้วอย่าไปเลยต่างประเทศอะผมว่ามันไม่ดีหรอก
อืม แต่ที่นั่นมันมีพร้อมสำหรับทุกอย่างเงินก็มีให้ใช้วันละสองสามล้าน
พี่อย่าไปเลย
คนไทยมัน
ถือว่า
ปล่อยพวกที่มันเถอะพี่
คนละ คนละ
ถือว่าผมถือว่าผมบัวแล้วครับพี่มาเลย
<laughs> พี่ก็รักพวกเองเหมือนเดิมแหละ ไม่ได้พี่อาจจะไม่ได้กลับไทยนะพี่อาจจะไปย้ายสำเนาทะเบียนบ้านมาคือ
โอ้
อยู่ที่นั่นเลย
อย่า
พี่อย่าพี่ขอร้อง
แต่พี่ก็อยากกลับมาเมืองไทย แต่ไม่รู้ว่าคนไทยมันคิดอย่างนี้ไงพี่พี่ก็ต้องไป อืม
มันไม่ต้องไล่พี่ด้วยวะเฮีย
อืมพี่มาลี
พี่ไม่กล้าบอกลูกแคนนะเว้ยพี่แค่บอกตั้มคนเดียวเนี่ย ไม่กล้าบอกลูกพวกไอ้บูพวกไอ้แมนพวกอะไร
ทำไมอะพี่
เดี๋ยวมันจะเสียใจ
เป็นไรพี่
พี่มารีก็จะไปอเมริกาแล้ว
อ๋อโอ้โหพี่ เอ๊ะ พี่ไปไหนอะ
พี่มาลีพี่มาลี
พี่จะไปทำไม
อืม
พี่ไปทำไมพี่
มันมีคนไล่
ผมขอฆ่าตัวตายเลยถ้าพี่จะไปอะ พี่มาลี
ถ้าพี่มาลีตายผมขอตายที่ประเทศไทยดีกว่าว่ะ
พี่มาลีผมขอฆ่าตัวตายได้ไหม
มันต้องร้องอืม พี่โทรหาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติดต่อกับจอห์นวิกอยู่ตอนเนี้ย พี่
พี่
พี่มาลีครับอย่าไปเลยเชื่อผมอยู่ที่ไทยดีแล้ว
โอ้พี่ถ้าพี่ถ้าพี่ไปผมฆ่าตัวตายเลยอ่ะ
แม่ไปไหน
User joined your channel.
พี่มาลีก็จะไปประเทศอเมริกาแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
สวย
สวยเฮียอะไร
จริงเหรอวะ
จริง
เออ พี่สรุปได้แค่เนี่ยร้อยยี่สิบเอ้ยร้อยสามสิบ
เออจะจะหัวเราะทำไมพี่เขาจะไป
User joined your channel.
ร้องไห้ดิ พี่มาลีอย่าไปเลย
โอ้
User left your channel.
จอห์นวิกบอกว่าให้คุยกันในเมล พี่ไปจริงๆนะเว้ยตั้ม
โอ้ผมไหว้ละพี่ทำไงถึงพี่จะมีข้อแม้ไหม
นอกจากคนไทยจะช่วยกันถูกใจให้พี่อ่ะ แค่นั้นแหละ
ผมผมให้ผมให้ไลค์หนึ่งเลยอะ
เนี่ยถ้าคนไทยถูกใจ ถูกใจเป็นร้อยอะ
ไปใครจะ
ใจพี่มาลีเถอะครับ
การอะ
ผมขอร้อง
User joined your channel.
ขายพี่มาลีไปใครจะคุมวงการอ่ะทีเนี้ย
User joined your channel.
ตายพี่พี่อย่าไปเลยพี่
อย่าไปเลย
พี่อย่าไปเลยพี่
ไม่ต้องไปพี่
มึงเป็นอะไรกันวะ
พี่อย่าไปเลย คนที่ดูพี่มาลีอ่ะช่วยกดไลค์หน่อยนะครับไม่อยากให้พี่มาลีไปครับ
อย่าเลยพี่อย่าไปเลยพี่ผมขอ
เออไม่อยากให้พี่ไป พี่มาลีผมไม่อยากให้พี่ไป
ใช่พี่ ไปเลยพี่
โคตรผู้ชม
อ่ะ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 
ก็ลองดูสักน้ำนะไม่แพ้
พี่มาลีอย่าไปเลยผมยังอยากเห็นที่หนึ่งในประเทศไทยอยู่
โอเคครับน้องแต่มันทำไงได้อะคนไทยมันมันไม่รักพี่อ่ะ ให้พี่ทำไงได้อะ
เนี่ยคนหนึ่งรัก
อืม
ผมก็ด้วยพี่ผมก็รักพี่
ขนาดประเทศไทยมันยังไม่รักกันเลย จะอยู่ไปเพื่ออะไรวะ ขอโทษนะทุกคนพี่ต้องไปแล้ว
โอ้ไม่พี่
โอ้พี่อย่าไปเลยพี่
ไม่พี่
ไอ้ตั้มพี่ไปแล้วนะเว้ย
อย่าพี่ขอร้อง
อย่าพี่อย่าไปเลยพี่ขอร้องเลยพี่
ขอร้องแล้วครับ
ผมไหว้ละพี่ อ่า พี่อย่าไปเลย
พี่อย่าไปเลยพี่พี่มาลีผมขอแล้วนะ พี่ไปเลยนะพี่
พี่มาลีอย่าไป
จอห์นวิกจอห์นวิกบอกว่าเดี๋ยว
ไปเลยนะครับพี่มาลี
จอห์นวิกบอกว่าจะมาวันนี้เลยใช่ไหมพี่บอก
User joined your channel.
ไอแมนแมนแมน
มึงรู้ไหมเนี่ยคนใหญ่เขาเป็นอะไรกันอยู่อ่ะ
เออพี่มาลีจะไปกับจอห์นวิก
ยังไม่รู้เรื่องปิด
ไม่ ไอ้จัง
ก่อนเลย
บอกบอกเดือยจังให้หน่อย
โทรหาจอห์นวิกก่อนแล้วกัน
โอ้พี่มาลีไม่อยากให้ไปอ่ะ
เออพี่
ผมไหว้ละพี่ผมไหว้ละผมขอละ
โอ้ขอ
นะพี่อย่าไปเลยนะพี่
ว่าว่า
พี่มาลีจะไปไหน
ไปอเมริกาไปกับจอห์นวิกจอห์นวิกมารับ
เขาจะไม่กลับมาแต่ประเทศไทยแล้วนะเว้ย
ก็พวกเออเออ มัน ไรพี่
User was moved out of your channel.
เขาอ่ะ
ให้พวกผมทำไงเนี่ย
พี่ถึงไม่ไปนะพี่ให้ผมต้องไงพี่
User left your channel.
แม่งพี่จะให้พี่ทำยังไงพี่บอกไปมันก็ไม่มันก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาพวกมันไอ้พวกคนดู
ผมอยู่กับพี่มาจะร้อยห้าสิบปีแล้วพี่ผมไม่อยากให้พี่ไปแล้ว ผมอยู่กับพี่มาร้อยห้าสิบปีแล้ว
เออเดี๋ยวมันก็
ถ้าพี่ไปแล้วลูกลูกพวกพวกผมแล้วพี่จะอยู่กันยังไง
จะเข้าจะเข้าร้อยห้าสิบเอ็ดปีนี้แล้วพี่
เออพี่ไปพวกผมจะอยู่กันยังไงพี่อยู่กันยังไงพี่
Hey, wake up.
ตอนนั้นผมเคยขี่ไดโนเสาร์กับพี่อะตอนนั้นอะพี่จำได้เปล่า
Hey, wake up.
อย่าไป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 มึงไปไกลไกลเลย
ถ้าพี่มาลีไปเดี๋ยวก็เอาประตูไปที่ไหนก็ได้ไปหาพี่เขาก็ได้ไม่ต้องห่วง
เออได้ได้
กูทำไว้แล้วกูทำไว้แล้ว
เดี๋ยวผมเรียกโดเรมอนมาทีเอส
ผมขอกังหัน
กูคิดไว้หมดแล้วว่าต้องทำไง ไม่ต้องร้องกันแล้ว
กลับไปพี่
กูมีประตูวิกูมีประตูไปที่ไหนก็ได้ ตอนเขาอยู่อเมริกา เดี๋ยวเราก็นั่นแหละ เปิดประตูไปกับกู ไปหาเขา
พี่จำได้ว่า
พี่รักพวกเองนะเว้ย
ไดโนเสาร์ที่พี่ขี่กับผมตอนนั้นน่ะนั้นน่ะ
ชื่ออะไรครับพี่
ไอเจิด
พี่มาลีจำตอนที่เราเล่นเฟอร์เฟอร์บี้ด้วยกันได้ป่ะ
จำไม่ได้ครับ ลืม เฮ้ยไอ้บูมึงอย่าตลกดิเขากำลังเครียด
พี่บูมึงรู้ป่ะพี่เขาจะไปอเมริกาแล้วนะเว้ย
ถ้าเขาไปแล้วผมจะพูดยังไงล่ะ